กระดิ่ง Anch'io.
เจ้าเจ้าเจ้า
Ciao!
สวัสดีค่ะ
จ้าพี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องไปเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยังตามสุกัญญามาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้อง พี่น้องก็สิสังเกตเห็นข้างหลังสุกัญญานะจ้าโรงพยาบาลจ้าพี่น้องมื้อนี้พาสามีสุกัญญา มาโรงพยาบาลจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งโรงพยาบาลของคนอิตาลีด้วยจ้า เมืองอาโค วิวเขาสวยสวยนะจ้าพี่น้อง โรงพยาบาลเขาใกล้ๆกับอันอันบ้านบ้านคนเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง
E basta.
จ้าพี่น้องนี่คือโรงพยาบาล
Cosa?
อาร์โคนะจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องเราเบิ่งบริเวณโรงพยาบาลจ้าพี่น้อง ดอกไม้บานเต็มเลยจ้าพี่น้อง สัญลักษณ์ธงชาติอิตาลีเขานะจ้าพี่น้องเขาก็สิเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวจ้าพี่น้อง อันนี้คือโรงพยาบาลเขาจ้าพี่น้อง อีกด้านหนึ่งนะจ้าด้านข้างหน้า มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นจ้าพี่น้อง สวยงามงามจ้าพี่น้องแล้วเบิ้งอันนี้ที่จอดรถจักรยานจ้าพี่น้อง เมืองนี้เขาสินิยมจักรยานกันจ้าว่าจำเป็นเขาก็สิบ่ค่อยใช้รถกันนะจ้าพี่น้อง ต้นไม้ยังบ่ทันได้ออกใบจ้าอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงก็เริ่มสิฤดูใบไม้ผลิแล้วจ้าใบไม้ผลิเบิ่งมันออกเห็นบ่จ้าพี่น้อง <laughs> มันเริ่มสิผลิแล้วเห็นบ่จ้าตะเปาะตะแปะขึ้นมาแล้วเห็นบ่จ้าพี่น้องจากน้อยก็อ่านดอกบานเต็มต้นถึงตอนเนี้ยพี่น้องเอ้ยอือหือ <laughs> ไม่ค่อยหนาวแล้วจ้าพี่น้องอากาศก็ได้ <laughs> สามีสัญญาถือกระเป๋าให้สุกัญญาละ <laughs> จ้าแล้วเบิ่งดอกไม้ด้วยจ้าพี่น้อง ว่า ว่าตาสะออนหลายจ้าพี่น้อง บานทุกหย่อมหญ้านะจ๊ะเนาะอิตาลีอาโคนะคะ ดูดอกไม้ค่ะ จ้าพี่น้อง อันนี้บริเวณโรงพยาบาลจ้าพี่น้อง สุกัญญาก็มาฮอดโรงพยาบาล พาสุกัญอ่าสุกัญญาพาสามีมาหาหมอนะจ้าพี่น้อง โรงโรงพยาบาลเขาจ้า อันนี้อันโรงพยาบาลอยู่เมือง อาโครีวาเดนกาลดาจ้า มีทั้งหมด ห้าชั้นจ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาอยู่ติดเมืองจ้าพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบๆโรงพยาบาล เป็นย่านของคนมีเงินจ้ะพี่น้องเมืองนี้เนาะจ้ะเนาะ สวยจ้ะโรงพยาบาลเขา อิตาลีเขาจะเน้นสีเขียว เขียวขาวแดง อ่าโรงพยาบาลเขาก็สีเขียวเห็นบ่จ้ะพี่น้อง สะอาดสะอาดจ้ะพี่น้องโรงพยาบาลเขาก็ได้ เขาสิมีหม่องให้จอดจักรยานพอจ้ะพี่น้อง หม่องอัน นี่ก็หม่องจอดจักรยานสำหรับคนปั่นจักรยานมาจ้ะ จ้าพี่น้องบริเวณโรงพยาบาลเขาเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ข้างหน้านะจ้า สะอาดสะอ้านเงียบสงบนะจ้าพี่น้อง <laughs> จ้าบัดนี้เราก็เข้าไปหาหมอกันเลยจ้าพี่น้อง นี่ประตูเข้าจ้าพี่น้อง นี่อยู่ชั้นหนึ่งจ้ะสุกัญญาหาหมออยู่ชั้นหนึ่ง <laughs> บางคนมาหาสองคนจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้าหลังจากที่สุกัญญาพาพี่น้อง มาเรียนมารู้มาฮู้นำกันเรื่องโรงพยาบาลนะจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งโรงพยาบาลเพิ่น โรงพยาบาลเพิ่นสะอาดสะอาดจ้าพี่น้องฮอดแต่บ่มีคนจ้าพี่น้อง <laughs> สะอาดสะอาดจ้าพี่น้องโรงพยาบาล ชั้นแรกเป็นเคาน์เตอร์จ้ะพี่น้อง ชั้นสอง ชั้นสองนี่เป็นห้องตรวจจ้ะ ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า เป็นอ่าหม้องอันผ่าตัดจ้ะพี่น้อง บันไดขึ้นงามงาม บันไดขึ้นงามงามจ้ะพี่น้อง เงียบเงียบจ้ะพี่น้องเขาแต่บ่มีคนอยู่โรงพยาบาลก็ได้ อันนี้อ่าเป็นประชาสัมพันธ์จ้ะคอยถาม อันนี้ก็อ่า กด number จ้ะพี่น้องว่าเขาไปหาหมอเกี่ยวกับหยังเนาะจ้ะ จ้า ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นนั่น ประชาสัมพันธ์เขาจ้ะพี่น้อง แล้วเขาไปหาหมอใสๆเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเบิ่งโรงพยาบาลอันนี้ชั้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เงียบเงียบเขาบ่มีฮอดคน นี่ก็เป็นบันไดจ้ะ แล้วเบิ่งพี่น้อง นี่บันได อันนี้ลงไปโรงอาหารจ้ะ อันนี้บันไดลงไป สะอาดสะอาดจ้ะพี่น้องโรงพยาบาลเพิ่นก็ได้ นี่เป็นบาร์จ้ะพี่น้อง มีเปียโนพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่เป็น เป็นบาร์จ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นห้องน้ำจ้ะ อันนี้ออกมาเป็นนั่นที่สูบบุหรี่ นี่เป็นประตูให้คนออกไปสูบบุหรี่จ้ะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งจ้ะโรงพยาบาลเขา สะอาดสะอาดพี่น้องเบิ่งจ้ะ ห้ามค่อยมีคนจ้ะพี่น้อง โรงพยาบาลนี้จักสั่น เห็นบ่จ้ะ สะอาดสะอ้านนะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเบิ่งโรงพยาบาลเพิ่นสะอาดสะอาดจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมีคนเลยจ้าพี่น้อง มีลิฟต์ เขาบ่ค่อยมีคนป่วยนะจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งโรงพยาบาลเงียบเงียบ สุกัญญาพาสามีสุกัญญามาหาหมอ ตอนนี้บ่ายสองโมงจ้าพี่น้อง บันไดขึ้นสวยสวย บางบันไดเพิ่นก็สวยสวยจ้ะบันไดโรงพยาบาล ก็มีหม่องห้อยเสื้อให้คนพร้อมด้วยจ้ะหน้าหนาว นี่ข้างนอกโรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง นี่จากสั้น สองสามสี่ห้า จ้าพี่น้อง เป็นจังไดจ้าหลังจากที่สุกัญญาพา เบิ่งพาชมโรงพยาบาลเขานะจ้าพี่น้อง สะอาดนะจ้าพี่น้อง สะอาดนะจ้าพี่น้อง <laughs> คนบ่ค่อยมีจ้าพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีนะจ้าพี่น้อง เงียบสงบฮอดบ่มีคนจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันแหน่เด้อจ้า จ้ามื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า เช้าเช้าเช้า